เรากำลังหาออยล์บำรุงผมตัวใหม่ ก็พยายามไปหาดูรีวิว คนส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างแนะนำตัวนี้นะคะ และเราก็อยากลองใช้ด้วย วันนั้นก็เป็นวันที่ร้านไลฟ์สดพอดี เราก็เลยซื้อมาเพราะว่ามีแถมน้ำหอมด้วยนะคะ อยากได้น้ำหอมค่ะ ทางร้านห่อมาอย่างดีเลยค่ะ แพ็กเกจก็คือสวยงาม มีความเรียบเรียบ ส่วนตัวออยล์นั้นก็ค่อนข้างใช้ดีเลยนะคะ เรารู้สึกว่าเนื้อออยล์เขาจะไม่เป็นน้ำมันเยอะเกินไป เนื้อจะไม่หนัก มีความเหลวๆ คือใช้ตอนผมเปียกผมแห้งก็ได้นะคะ ใช้แล้วไม่ค่อยมันหัว ใช้แล้วรู้สึกว่าลดผมชี้ฟูได้เลย ส่วนกลิ่นเรารู้สึกว่าเหมือนขนม แล้วก็จะมีความกลิ่นวานิลา ส่วนตัวน้ำหอมก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะ เป็นไซส์แบบ test หัวสเปรย์ก็คือฟุ้งกระจายดีมาก ส่วนของกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นเดียวกับออยล์บำรุงผมเลยนะคะ